ปลาแดก fishing ครับวันนี้มาเจอหมายครับ หมายเด็ดมากเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นหมายมหาชนหรือเปล่านะ เราจะพาไปดู กัดไป2 ทีแต่ได้ไปตัวหนึ่งตัวน้อยเดียว นี่น่าจะเป็นหมายมหาชนหรือเปล่าครับทุกคน ดูดิ ดูข้างใน เนี่ย เราไปดูกัน ว่าจะได้ สักแต้มหรือเปล่าหมายเด็ดๆอย่างนี้เนี่ย จะมีตัวเปล่า ไปลุยกันเลยทุกคน นกกวนมานะ นกเจ้าถิ่นมากินเขียดหรือเปล่า เดี๋ยวมึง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  กูตกปลานะไม่ได้ตกนกไอ้ห่า นั่นเห็นไหมนะ กวนตีนน้ำพวกมันเนี่ย ต่ออีกไม้หนึ่งครับ <coughs> ผมว่า มันก็น่าจะมีตัวแหละแต่มันตียากหรือเปล่า ตีค่อนข้างยากครับนะ ไม่มีรอยอะ ไม่มีรอยตีแสดงว่าหมายนี้ไม่มีใครมา หรือมันไม่มีปลา ดูนะทุกคนมันจะตีไปได้ไหม นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห เรียบร้อยเหยื่อขาด ขาดตรงไหนวะ โอ้โหไปเลยบาคุกู โอ้ยขาด อันนี้ ขาดช็อก จบเลยครับนาย ทุกคนดูหมายดิ มันจะเหลือปลาไหมมีขายด้วยอะ ลอยคนลง เอา หมายนี้เราไม่เคยมาด้วย กั้นไว้ทำไมวะ ทุกคนน้ำมา ส่งตัวไหนลงส่งไอ้ป๊อกเหรอ มันจะใหญ่ไปหรือเปล่าวะ แสดงว่ามีตัวนะ มีตัวมีตัว มาแล้วมาแล้วโอ้โหตัวเว้ย มีเว้ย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  เอาติด อะไรวะเนี่ย ถ้าไปติดอะไรเขาเนี่ย โอ้ย แล้วมันก็มาใส่ไว้ตรงนี้เนาะ แล้วกูก็ตีมาทางนี้เนาะ มีตัวครับทุกคนมีตัว โอเค เดี๋ยว กัดไม่โดนนะเมื่อกี้นี่ มันจะตียากหน่อยหนึ่งนะ เอาไหม มันมีหลายตัวอยู่นะแต่มันไม่เอาเบ็ดว่ะ นั่นไงกูว่าแล้วยกไม่ได้เลยคันเนี่ย เอ้ย การตกปลาคือการพักผ่อน ทุกคนการตกปลาคือการพักผ่อนนะ มีปลานะแต่มันจะกัดหรือเปล่า เราพยายามลงให้เบาที่สุดแล้วกัน ชันมาก เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2แล้วครับ เมียโทรตามอีกแล้ว <laughs> บอกให้ไปรับลูกสาวที่โรงเรียนหน่อยบ่าย 3เหมือนกัน มีเวลาอีกชั่วโมงนึง ได้ปลาแค่ตัวเดียวครับผม ผมคิดว่าผมจะปล่อยมันแล้วแหละ หาคู่ไม่ได้เลย ปล่อยหลังบ้านดีกว่า โอเค ไปกันต่อ ไปเจอหมายตะกี้เนี่ย มันมีปลานะ แต่มันกัดไม่โดนเบ็ดอะ หลายรอบเลยอะ โอเคทุกคนไปกันต่อ ทุกคนไปกันต่อ แต่ละหมายมันโคตรน่ามีตัวเลย แต่มันไม่มีปลากัดหรือยังไงของมันวะ ดูหมายครับนะ เดินเข้าไปได้ไหมเนี่ย โอ้โหเราจะตียังไงล่ะครับผม ตีไม่ได้เลยนะ ตียากว่ะ ตียาก หมายนี้ผมไม่เคยมานะทุกคน เป็นคลองขาดช่วงอะ โอ้ ตีได้แล้วเนี่ย แล้วทุกคน <coughs> อีกแล้วทุกคน มาเจอหมายอย่างนี้อีกแล้ว มันน่ามีปลานะ แต่มันตียากหรือเปล่าวะ มันเดินเลาะไม่ได้ ลองกิน ลึกเปล่าวะ ถือยากมากเลยทุกคน ทุกคนทำไมมันไม่มีปลากัดผมเลยทุกคน แต่ละหมายนี่มันโคตรน่ามีตัวเลยดูดิ ปลามันไปไหนหมดวะ โดนไฟจี้ก็ไม่น่าใช่โดนข่ายเหรอ ดูดิ มีปลาไหมทุกคน มันก็ไม่น่าจะโดนหมดขนาดนั้นนะ ดูมุมนั้นนะทุกคน ถ้ามีตัวเป็นโดน กบซุปตา ดู อ๋อนั่นกัดไม่โดน ช่อนน้อยครับทุกคน เอาแล้ว โดนไม่โดน ไม่โดนว่ะโดนหรือเปล่า เอาเลยนะ ไม่โดน ก็ทริปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับผม <laughs> ได้ปลาตัวเดียว ไม่เห็นช็อตกัดเลยทุกคน เอาละ จะได้รู้ว่าแถวนี้ไม่มีปลาแล้วแถวบ้านผมไม่มีปลาแล้วทริปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมขอตัวกลับไปรับลูกสาวก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน